สวัสดีครับช่างเอ๋ครับผม วันนี้ จะมาเสนอวิธีเอากระดาษทิชชู่ยัดกลอนประตูเสียปิดเด้งล็อกไม่อยู่ เห็นไหมจ๊ะ มันเด้งมันเด้ง ปิดไม่อยู่อันนี้ชัดเจนตรงนี้ลูกค้าหลายคนก็ถามครับว่ายัดตรงไหน มันจะมีกลอนประตู นี่นะครับกลอนประตู ชัด รูเขาจะอยู่ข้างบนนี้ นะจ๊ะอยู่บนนี้ รบกวนเดี๋ยวจะยัดให้ดู อ่ะเป็นมาถือพ่อหน่อยลูก อ่าถือแบบนี้นะจ๊ะใกล้ใกล้ใกล้นิดนึงนิดนึง อ่าตรงนี้ชัดเจน ถือแบบนี้ลูกแป๊บหนึ่ง กระดาษทิชชู่มา ทิชชู่ทิชชู่ รูอยู่บนนี้ ชัดนะจ๊ะรูอยู่ข้างบนนะครับ บนนี้ เห็นไหมจ๊ะ อยู่ข้างบน ดูดี ส่วนมากไม่รู้ว่าจะยัดรูข้างนี้ ไม่ใช่นะครับ รูจะอยู่ข้างบนนี้เดี๋ยวผมยัดนี่ เนี่ยแป๊บหนึ่งหาไกลๆหน่อย อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ถือดีๆ ให้เต็มรูนะครับ ช่วยได้ เวลาประตูเสียเนี่ยเวลาที่ชู่ยัดให้เต็มรู เพราะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่พังไปแล้ว อ่า พอยัดเต็มรูก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับกระดาษทิชชู่มันคาเต็มรู อย่าไปยัดตรงนี้นะจ๊ะเพราะตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยตรงนี้ตรงกลาง เอารูข้างบนที่ผมยัด ชัดเจนตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็จะปิดเปิดประตูได้ นี่ประตูปิดได้เรียบร้อย เห็นไหมครับ ปิดได้แล้วก็ล็อกรถได้นะจ๊ะล็อกรถได้ด้วยอันนี้ล็อก ล็อกปุ๊บ อ่าอันนี้เปิดล็อก ชัดเจน เห็นไหมจ๊ะช่วยได้นะครับอันนี้ไม่มโนและโมเม ต่อหน้าลูกค้านี่พี่เขาชัดเจนขอบคุณครับพี่ยินดีครับนี่รถพี่เขาเจ้าของรถนะชัดเจนยัดทิชชู่ช่วยได้นะครับคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ครับผมช่างเอ๋เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด เก้า แปด ผมเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับลูกค้าฝากไว้ในหนึ่งผลงาน
เอารถมาซ่อมประตูก็
เอ๋สายไหมยี่สิบสาม
เออ
ซ่อมกลอนประตูเสีย
เมื่อก่อน
ส่งงานครับ
เออเออ
เยี่ยม
หลังๆก็ ว่ามามามา